อะไรมา
ปวด
เอาคนเนี่ยเราเป็นอะไรมา
หัวขา
ปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขา
เอาเคาะแล้วนะเคาะแล้วนะ เอาเดิน เดิน นี่ไปทำสักคนละ300นะวัดไหนก็ได้นะ
ป้าโทษนะ ขอเกาะนิดหนึ่ง
ทำคนละ300จำได้หรือเปล่าจดไว้
ไม่มีแรง
อืม
เป็นยังไง
ถูกฝือ
ก็ยังปวดอยู่ตรงนี้
โล่งโล่งมั้งยัง
กระเป๋าแต่ยังอยู่จุกอยู่ตรงนี้
เอามาซ้ำมา หันข้างมา ดี เอาเดินไป เดินไป
ก็เบา
เป็นไง
มันลงข้างล่างอะ
ก็ดีแล้วปะล่ะมันลงล่างจะปวด เอามา
ข้างล่าง
เอาเดินไป เป็นไง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
เอาหันไป0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
80% แล้ว
รู้ว่าเจ้ากรรมเราอะไรหมด ล่อหมด มดหมาแมว เจ้ากรรมเรา เข้าใจไหม มดหมาแมวคือเจ้ากรรมของเรา รู้ตัวหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วไปทำให้เขา ทำบุญคนละ300 300อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรไป
จ้ะ
ไปขอพรนู่นไป มา เคาะแล้วนะ ไอ้นี่ก็ปอบผีไตโหงกับงูอีก ลูกตาหลังขาจะไม่ดีเป็นหรือยัง
เป็น
ไปทำบุญ อันนี้อะไรนะ
ปอบผีตายโหงงู
เอาเดินดูลงหรือยัง
ได้จ้ะนี้ไปทำเลย
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80ค่ะ
เอามาขอพรนะ หมากับแมวนี่แหละ เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ใช่ไหม รู้ป่ะใช่ไหม
เกลียด
ไปกันตลอด
เรื่องหมาแมว
เข้าใจไหม เห็นหมาก็เตะเห็นแมวก็เตะ เอ้า เดินดูโล่งไหม
อ๋อ
เป็นไง0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
90
เอ้ามาขอพรนะ
มาขอพร